สวัสดีค่ะหมิวนะคะ วันนี้หมิวจะชวนทุกคนมาเข้าครัวทำอาหารเมนูง่ายๆนะคะ คิดว่านะคะ <laughs> เมนูนี้เป็นเมนูยอดนิยมนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยกิน หลายๆคนก็อาจจะเคยทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับหมิวนั้นไม่เคยกินและก็ไม่เคยทำนะคะ เมนูที่ว่านี้ก็คือหมูผัดซอสเกาหลีโคชูจังค่ะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า สำเร็จแล้วจะกินได้ไหม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูทำอาหารให้สำเร็จด้วยนะคะ ไปทำด้วยกันเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันก่อนนะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่ของเราเราจะใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ ครึ่งหัวเล็กแล้วกัน ซอยนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็เตรียมหมูด้วยนะคะ หมูสไลด์นี่ประมาณ200 กรัมนะคะ ขอสไลด์ให้มันเล็กๆกว่านี้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงซอสโคชูจังไว้ก่อนนะคะ เพื่อง่ายในตอนที่เวลาเราผัดเนาะ โคชูจังนะคะ โคชูจังเราจะใช้อยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ โอ้ได้มาใหม่ที่ใครยังไม่ได้เปิดเลย เราใช้ ประมาณ2ช้อนนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ครึ่งช้อนแล้วกันค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ เราใส่ซอสหอยนางรมอันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้คือหมูของเรานะคะ ประมาณ200 กรัม เกิน <laughs> ไม่รู้ว่าเกินหรือเปล่านะคะ แต่กะเอานะคะ เอาไปหมักกับซอสของเรานะคะ ที่เราปรุงรสเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นหมูที่เราหมัก เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอาไปผัดแล้วนะคะ โอเคตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราผัดเลย คำเตือนนะคะทุกคนอย่าใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้เกือบไหม้เลยค่ะทุกคน ให้ใช้กระทะไฟฟ้าแบบนี้นะคะระวังนิดนึงเนาะเพราะมันปรับระดับความร้อนของ กระทะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักของเราแล้วนะคะ เพราะว่าหมูมันสุกแล้วเนาะ ใส่ไปเลย อ๋อลืมใส่กระเทียม ผัดสักครู่นะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมเลย ผัดต่อนิดหน่อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมูผัดซอสเกาหลีโคชูจังของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ มาค่ะมาชิมค่ะ
อันนี้คือ
หมู ผัดซอสเกาหลี
ว้าว
ชิมนู้นก็ได้ คนแรกเลยเดี๋ยว
นะคะ อืม
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
จริง
เหม็นไหมไหม
ไม่นะหอม
ได้อยู่
อืม ได้
ฮ่า เย
จริงได้จริง
้ สำเร็จจ้า
ๆเรื่องโกหก
เพราะว่าเมื่อกี้อะไรรู้ไหม น้ำมันมันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูไปเลย
อ๋อ
แล้ว มันก็เกือบไหม้อะ
โอเคมาได้ได้
แต่พอผัดออกมาแล้วไม่มีกลิ่นไหม้ค่ะทุกคน
ได้เพราะมันเป็นมีกลิ่นซอสอันนั้นอยู่ด้วยไง
อร่อย ลองไปทำดูได้นะคะทุกคนมันอร่อยจริงๆ confirm ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะเรายังไม่เคยลองนะคะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราทำได้พอเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็เลยลองทำค่ะ ใช่ไหมปรากฏว่าเราทำได้จริงๆเย้
เก่งมาก
โอเคค่ะเดี๋ยว ขอตัวไปกินต่อนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ